เรียนท่านประธานและพี่น้องประชาชนที่เคารพ ดิฉันพรรณิกาวานิชคณะก้าวหน้าค่ะ วันนี้ขอใช้สิทธิ์ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลค่ะ ในข้อกล่าวหาที่ว่าผู้แทนราษฎรเหล่านี้ มีความประพฤติขัดจริยธรรมร้ายแรง จริยธรรมของแฟชั่นนิสต้าในด้านการใส่ผ้าไทยค่ะ ดูตัวอย่างสิคะหมออ๋อง ดูตัวอย่างจากโตโต้นะคะ แต่ละคนทำให้ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันจะนิ่งเฉยอยู่ต่อไปไม่ได้ เพื่อพิทักษ์สิทธิของพี่น้องผู้ชอบผ้าไทยทั้งมวลนะคะ ดิฉันจะมาเปิดคอร์สค่ะว่าการสวมใส่ผ้าไทยเพื่อโปรโมทผ้าไทยและทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในหลายภูมิภาคของประเทศไทยที่อยู่ในอุตสาหกรรมผ้าทอพื้นเมืองนะคะ จะมีลูกค้ามากขึ้นโดยมีสสเป็นพรีเซนเตอร์เป็น brand am นั้น ควรจะสวมใส่อย่างไร ให้สวยงามและที่สำคัญแต่งตามได้ราคาไม่แพงดูแลรักษาง่าย ใส่สบายด้วยนะคะ เชื่อฉันค่ะ เริ่มค่ะ อันดับแรกนะคะ ทุกคนเวลาพูดว่าผ้าไทย ซึ่งจริงไม่อยากให้ใช้คำว่าผ้าไทยเลยนะคะ อยากให้ใช้คำว่าผ้าพื้นเมืองนะคะ เพราะว่าพอเป็นผ้าไทยเนี่ยไม่รู้ว่าตกลงอันไหนนะเป็นไทยหรือไม่ไทยกันแน่ต้องเป็นผ้าไหมเท่านั้นหรือเปล่า หรือว่าถ้าเป็นผ้าของพี่น้องปกาเกอะญอผ้าปักพี่น้องม้งนะคะ หรือว่าผ้าของทางใต้นะคะ ที่เป็นบาติกเนี่ยนับด้วยหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผ้าพื้นเมืองเนี่ยก็นับหมดทั้งภูมิภาคตั้งแต่เหนือจรดปลายด้ามขวานใต้สุดนะคะ ที่สำคัญที่สุดนะคะผ้าพื้นเมืองเหล่านี้เนี่ยอย่าคิดเราจำกัดกรอบมันว่ามีแต่ผ้าไหมอย่างเดียวนะคะ อย่างที่ชอบใส่อยู่อันเนี้ยผ้าไหมนะคะอันนี้เป็นไหมสุรินทร์เป็นหนึ่งในผ้าไหมที่ขึ้นชื่อที่สุดของประเทศไทยแล้วเป็นลายพื้นเมืองของสุรินทร์ด้วยแต่มีการปรับประยุกต์นะคะ ต่อเชิงต่อชายเล็กน้อยเพราะว่าดิฉันตัวสูงนะคะ ใส่ผ้า traditional ของเขาแล้วมันเต๋อมันสั้นใส่ไปได้นะคะ แต่ทุกท่านคะผ้าไหมเนี่ยนอกจากมันจะแพงค่อนข้างจะมากแล้วนะคะ ดูแลรักษายากส่งไปซักรีดทีก็คือเหนื่อยแพงมากนะคะ ที่สำคัญคือมันใส่ไม่สบายนั่งอยู่ในสภา 12 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยใส่ผ้าไหมก็น่าจะเหนื่อยอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดิฉันแนะนำจริงๆผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าฝ้ายนะคะอย่างของหมออ๋องเนี่ยนะคะ เป็นผ้าที่เป็นลายแล้วก็สีประจำถิ่นของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ดิฉันมีค่ะ แต่ว่าดิฉันใส่สวยกว่าหมออ๋องนะคะ จะบอกว่าจริงๆแล้วผ้าเนี่ยต่อให้เป็นลายหรือเป็นผ้าพื้นก็ตามนะคะ ใส่ได้สวยหมดอยู่ที่การออกแบบนะคะ แต่ว่าก็ยังกลับมาว่าเป็นผ้าฝ้ายเนี่ยมันจะดูแลรักษาง่ายใส่สบายกว่า และที่สำคัญก็คือมันสามารถใส่ได้จริง ทุกคนซื้อได้จริง เพราะว่าราคาถูกกว่าการดูแลรักษาง่ายกว่าด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเวลาบังคับให้คนใส่ผ้าไทยแล้วจำเป็นต้องเป็นผ้าไหมเนี่ยมันนำไปสู่ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงโดยเฉพาะในวงราชการมาก คือเธอจะดูรู้เลยว่าคนไหนเป็นอธิบดี และคนไหนเป็นข้าราชการตัวเล็กตัวน้อยค่ะ เพราะว่าข้าราชการตัวเล็กตัวน้อยไม่มีเงินซื้อผ้าไหมแพงๆมาใส่นะคะเขาก็ต้องไปแบบไหมเทียมบ้างหรือว่าอะไรบ้าง ซึ่งสุดท้ายก็คือไม่ใช่ผ้าไทยอยู่ดีนะคะเป็นผ้ามาจากจีน โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ก็ลองมาใช้ผ้าฝ้ายกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกว่าถ้าอยากจะใช้ผ้าไหมจริงๆเนี่ยมันก็มีวิธีการที่เราไม่ใช่แบบว่าสามารถแบบนุ่งผ้ายกเป็นแบบชุดไทยจิตรลดาบรมพิมานได้ทุกวันใช่ไหมคะ มันก็สามารถใส่ผ้าไหมที่ mix and match เป็นแจ็คเก็ตเป็นอะไรแบบซึ่งมันไม่ต้องซักบ่อยไงใช่ไหมมันก็สามารถนะคะ เพราะว่า สมมุติว่ามันแพงนิดนึง แต่ว่าเราลงทุนมันก็จะใส่ได้นานทำแบบใส่เป็นแจ็คเก็ตใส่เป็นสูทที่เป็นเรียบๆพื้นๆนะคะ ก็จะสวยเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่างนี้ค่ะทุกคนชอบเข้าใจและปลื้มปริ่มมากนะคะ เวลาที่สสรู้สึกว่าต้องใส่ผ้าประจำถิ่นของตัวเอง ไปโปรโมทในสภาเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการในพื้นที่ เพราะว่าคนจะได้ถามว่าอุ้ยสสใส่เสื้ออะไรใส่ผ้าอะไร แล้วก็ตามไปซื้อนะคะทำให้คนรู้จักมากขึ้น แต่เท่านั้นมันยังไม่พอนะคะ การทำให้คนรู้จักก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้อง make sure ว่าอุตสาหกรรมผ้าพื้นเมืองผ้าทอเนี่ยเงินมันลงไปถึงคนทอหรือคนที่เป็น ประชาชนที่แบบเป็นรากหญ้าที่สุดจริง ๆนะคะ ไหมเนี่ยไม่ได้ทำทุกพื้นที่ แต่ว่าฝ้ายแม้ว่าเราส่วนใหญ่จะซื้อฝ้ายมาจากต่างประเทศเพราะเราไม่ได้ปลูกฝ้ายเองเยอะขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันทำให้เกิดงานแล้วก็มันซื้อง่ายขายคล่องกว่าด้วยความราคาถูกมันทำให้เกิดงาน แล้วก็เกิดการพัฒนาสินค้าที่หลากหลายในพื้นที่ได้จริงนะคะ ถ้ารัฐจะช่วยอะไรนะคะ ไม่ใช่แค่ให้สสหรือรัฐมนตรี หรือนายกรัฐมนตรีใส่ผ้าพื้นเมืองค่ะ แต่ลงทุนใน R&D นวัตกรรมการย้อม นวัตกรรมการพัฒนาเนื้อผ้า นวัตกรรมการออกแบบด้วยนะคะ การพัฒนาแบบจริงดีไซเนอร์เก่งๆของไทยเนี่ยเยอะ ถ้ารัฐช่วยลงทุนช่วยพัฒนาตรงนี้เนี่ยจะช่วยได้มากกว่าแค่ให้นายก หรือว่ารัฐมนตรีหรือสสใส่ผ้าไทยทุกวัน พุธหรือว่าวันศุกร์วันอะไรนะสักวันหนึ่งนะคะ ก็อยากจะให้คนที่อยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมผ้าพื้นเมืองนะคะ ได้เติบโตขึ้นแล้วก็เป็นหนึ่งในเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่ขับเคลื่อนประเทศไทยค่ะ